สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยกับครูนก วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำพ้องเสียงนะคะ ในหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้าที่ 107 ค่ะ
คำพ้องรูป
คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรี สระเหล่านี้หน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน กำมือมีกำคุณธรรมทำดี ศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องคำพ้องรูปมาฝาก เรามาทำความรู้จักกับคำพ้องรูปกันนะครับ คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่อ่านต่างกัน และมีความหมายไม่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างจากประโยคต่อไปนี้กันนะครับ ประโยคที่น้องๆเห็นอยู่ในขณะนี้ น้องๆคิดว่าคำที่เป็นตัวหนาอ่านว่าอะไร ระหว่าง เพลา กับเพลา คำตอบก็คือ เพลาครับ ประโยคนี้อ่านว่า เขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก น้องๆลองอ่านพร้อมกันนะครับ เขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก ทีนี้ลองดูประโยคนี้แล้วลองตอบดูนะครับ ว่าคำที่เป็นตัวหนาอ่านว่า เพลา หรือเพลา คำตอบที่ถูกคือ เพลา ประโยคนี้อ่านว่า เพลาเช้าอากาศสดชื่น น้องๆอ่านประโยคนี้พร้อมกันนะครับ เพลาเช้าอากาศสดชื่น น้องๆสังเกตคำที่เป็นตัวหนาของทั้งสองประโยคนี้เขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกัน โดยประโยคแรกอ่านว่า เพลา ส่วนประโยคที่สองอ่านว่า เพลา คำว่าเพลาหรือเพลาถึงจะเขียนเหมือนกัน แต่มีการสะกดอ่านออกเสียงและความหมายที่ไม่เหมือนกัน เช่น ประโยคแรก เขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก อ่านว่า เพลา เพราะเพลาหมายถึงแกนของล้อ ส่วนประโยคที่สอง เพลาเช้าอากาศสดชื่น อ่านว่า เพลา เพราะเพลา หมายถึง เวลา นอกจากคำว่าเพลาและเพลาที่ได้ยกตัวอย่างเพื่ออธิบายไปแล้ว ยังมีคำพ้องรูปที่น่าสนใจอีกหลายคำนะครับ ตามไปดูกันเลย เริ่มจาก กรี ออกเสียงว่า กรี หมายถึงกระดูกแหลมที่หัวกุ้ง เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่ากรีกันนะครับ กรีของกุ้งยาวและแหลมมาก ส่วนคำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ถึงแม้จะเขียนเหมือนกรี แต่ออกเสียงว่ากะรี หมายถึง ช้าง มาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ มีกะรีโขลงใหญ่อยู่ในป่า คำต่อมาคือคำว่า ปากเป้า ออกเสียงว่า ปากเป้า หมายถึง ชื่อว่าวชนิดหนึ่ง เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่า ปากเป้ากันนะครับ ว่าวปากเป้าลอยอยู่บนท้องฟ้า คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ถึงแม้จะเขียนเหมือนปักเป้า แต่ออกเสียงว่า ปักกระเป้า หมายถึง ชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยครับ ปลาปากกระเป้าเป็นปลาทะเลที่มีหนามแหลม คำต่อมาคือคำว่า สะ ออกเสียงว่า สะ หมายถึง แอ่งน้ำขนาดใหญ่ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ฉันชอบว่ายน้ำที่สระกับเพื่อนๆ คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ถึงแม้จะเขียนเหมือนสะ แต่ออกเสียงว่า สระ หมายถึง เสียงสระทั้ง 32 เสียง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ฉันชอบเรียนรู้เรื่องสระในภาษาไทย และสุดท้ายคือคำว่า ปรัก ออกเสียงว่า ปรัก หมายถึง เงิน มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ตาของฉันเก็บปรักไว้ในไห คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ถึงแม้จะเขียนเหมือนปรัก แต่ออกเสียงว่า ปรัก หมายถึง พัง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวทำให้เกิดซากปรักหักพังไปทั่วทั้งเมือง รู้จักคำพ้องรูปแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ว่าวปักเป้าลอยอยู่บนท้องฟ้า ฉันชอบเรียนรู้เรื่องสระในภาษาไทย เพลาเช้าอากาศสดชื่น มีกะรีโขลงใหญ่อยู่ในป่า ตาของฉันเก็บปรักไว้ในไห เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว เรามาทบทวนเรื่องคำพ้องรูปกันนะครับ คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกันและมีความหมายไม่เหมือนกัน เช่นคำว่า
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง คำใดเป็นคำพ้องรูป ประเทศญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวทำให้เกิดซากปรักหักพังไปทั่วทั้งเมือง คำที่ขีดเส้นใต้หมายความว่าอะไร คำว่ากะรีที่หมายถึงช้างเขียนคำอ่านได้อย่างไร คำใดไม่ใช่คำพ้องรูป คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกันและมีความหมายไม่เหมือนกัน คำว่าเพลาหรือเพลาเป็นคำพ้องรูป จากประโยคนี้คำว่าปะรักหมายถึงพัง คำว่า กะรี เป็นคำที่มีความหมายว่า ช้าง คำว่า กาด ไม่ใช่คำพ้องรูป แต่เป็นคำพ้องเสียงครับ
และพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ